Negative Income Tax คืออะไร ทำไมรัฐบาลถึงเล็งนำแนวคิดนี้มาใช้เพื่อให้คนไทยทุกคนต้องเสียภาษี โดยคาดว่าจะเริ่มใช้จริงในปี 2570 แนวคิดนี้มาจากไหน แล้วใครได้ใครเสียบ้าง ติดตามได้ใน News Digest วันนี้ค่ะ Negative Income Tax นะคะ กลายเป็นคำค้นหายอดฮิตในช่วงนี้เลยค่ะ หลังจากปลัดกระทรวงการคลังได้เปิดเผยแผนยุทธศาสตร์ ที่ขณะนี้เนี่ยกำลังเชื่อมโยงฐานข้อมูลขนาดใหญ่ หรือว่า Data Lake จาก 10 หน่วยงาน ครอบคลุมคนไทยแล้วกว่า 60.8 ล้านคน และ 600,000 กิจการ เป้าหมายเนี่ยก็เพื่อออกแบบนโยบายสวัสดิการในลักษณะ Negative Income Tax โดยวางเป้าหมายเริ่มใช้จริงในปี 2570 ค่ะ แล้ว Negative Income Tax คืออะไร คอนเซปต์ของแนวคิดนี้นะคะ คือการให้ประชาชนทุกคนจะต้องยื่นแบบภาษี ถ้าหากว่ารายได้ถึงเกณฑ์ก็เสียภาษีตามปกติ ซึ่งเงื่อนไขปัจจุบันจะอยู่ที่รายได้สุทธิตั้งแต่ 150,000 บาทต่อปีขึ้นไปค่ะ แต่ถ้าหากว่ารายได้ต่ำกว่าเกณฑ์ ไม่เพียงแค่ไม่ต้องเสียภาษีนะคะ แต่ว่ายังได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลด้วย เพื่อให้รายได้เนี่ยใกล้เคียงกับเส้นรายได้ขั้นต่ำ แนวคิดนี้นะคะสามารถทำให้รัฐบาลค่ะ สามารถที่จะจัดสรรสวัสดิการได้ตรงกลุ่ม ลดความซ้ำซ้อน แล้วก็ช่วยให้คนรายได้น้อยเนี่ยได้ตรงจุดมากยิ่งขึ้นด้วย แนวคิดนี้นะคะถูกนำเสนอครั้งแรกในช่วงปี 1960 โดยมิลตัน ฟรีดแมน ศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์เจ้าของรางวัลโนเบล และผู้เขียนหนังสือ Capitalism and Freedom ที่เสนอว่าระบบภาษีควรสร้างความเป็นธรรม และช่วยลดความยากจน ต่อมานะคะแนวคิดนี้เนี่ยก็ถูกพัฒนาเป็นระบบ Earned Income Tax Credit ที่ใช้จริงในหลายประเทศ อย่างเช่นสหรัฐ แคนาดา และสหราชอาณาจักรค่ะ สรุปง่ายๆของแนวคิดนี้นะคะ คือถ้าต่อไปมีนโยบายสนับสนุนผู้มีรายได้น้อย หรือว่ากลุ่มเปราะบาง รัฐเนี่ยก็จะรับรู้ได้เลยค่ะว่าใครบ้างที่รายได้น้อย และก็สามารถที่จะจ่ายเข้าบัญชีได้ตรงกลุ่มไม่ซ้ำซ้อนค่ะ โดยกระทรวงการคลังนะคะ เตรียมใช้ระบบนี้เป็นเครื่องมือปฏิรูประบบภาษีและสวัสดิการ เพื่อที่จะลดความซ้ำซ้อนของโครงการช่วยเหลือกว่า 20 รายการ โดยเชื่อมฐานข้อมูลรายได้ประชาชนเข้าด้วยกันนั่นเองค่ะ ที่ผ่านมานะคะประเทศไทยเนี่ยทุกครั้งที่มีสวัสดิการใหม่ๆ คนก็จะต้องลงทะเบียนใหม่ทุกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการเราชนะ หรือแม้กระทั่งคนละครึ่ง เพราะว่ารัฐเนี่ยไม่เคยมีฐานข้อมูลเดียวที่น่าเชื่อถือค่ะ ซึ่งข้อมูลการยื่นภาษีเงินได้อย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่เพียงพอนะคะ เพราะนี่นะคะก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาใหญ่ของประเทศไทยนะคะ เพราะว่าคนไทยจำนวนไม่น้อยค่ะ ยังไม่รู้ว่าการยื่นและเสียภาษีเป็นหน้าที่ตามกฎหมาย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้มีรายได้น้อย หรือว่ามีสถานะการเงินที่ไม่มั่นคงค่ะ ข้อมูลของสภาพัฒน์นะคะระบุว่าปี 2565 มีแรงงานในระบบ 19 ล้านคน แต่ว่ายื่นภาษีจริงเพียง 10.7 ล้านคน และมีเพียง 4.2 ล้านคนเท่านั้นที่อยู่ในเกณฑ์ต้องเสียภาษี ในปี 2566 ค่ะ มีผู้เสียภาษีจริงเพียง 3,950,000 คน หรือว่าคิดเป็น 34% ของคนที่อยู่ในระบบภาษี หรือคิดเป็นเพียง 10% ของคนที่มีงานทำทั้งหมดกว่า 40.9 ล้านคนค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าหากว่านโยบาย Negative Income Tax เริ่มใช้จริงเมื่อไหร่ ก็จะมีประชาชนอีกหลายสิบล้านคน ถูกดึงเข้าสู่ระบบภาษีครั้งใหญ่เลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งผลกระทบที่ตามมาเนี่ยก็แตกต่างกันไปตามแต่ละกลุ่มนะคะ กลุ่มผู้ที่เสียภาษีอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมาย เพราะว่าคุ้นเคยกับการยื่นภาษีเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบแน่นอน คือผู้ที่มีรายได้น้อยค่ะ แต่ว่าผลกระทบในแง่บวกก็คือจะได้ผลประโยชน์มากที่สุด เพราะว่ารัฐก็จะใช้ข้อมูลในตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ เป็นข้อมูลรายได้ไปจัดสรรสวัสดิการให้ตรงกลุ่มแล้วก็เป็นระบบมากขึ้น อย่างไรก็ตามค่ะ ดร.พิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัย หัวหน้านักเศรษฐศาสตร์ของ KKP ชี้ว่าข้อดีของแนวคิด Negative Income Tax เนี่ยก็คือเป็นระบบค่ะที่เชื่อมโยงโดยตรงกับภาษีรายได้ทำให้โปร่งใสแล้วก็สามารถตรวจสอบได้ง่ายกว่าสวัสดิการแบบแจกตรงๆ แต่ทั้งนี้ก็มีความท้าทายแล้วก็มีช่องโหว่อยู่นะคะ โดยเฉพาะเคสอย่างประเทศไทยค่ะ ที่มีคนอยู่นอกระบบเนี่ยเป็นจำนวนมากทำให้การตรวจสอบรายได้ทำได้ไม่ง่ายนัก นอกจากนี้ยังอาจทำให้เกิดการซ่อนรายได้ด้วย เพราะว่าประเทศไทยค่ะมีการใช้จ่ายเงินสดค่อนข้างมาก คนเนี่ยก็สามารถที่จะปกปิดรายได้ได้ง่าย อาจจะทำให้เกิดปัญหาคนอยากจะจน และอาจจะทำให้ภาระของรัฐเพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็นค่ะ ในขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ยุทธนาศรีสวัสดิ์หรือว่าอาจารย์มิก อาจารย์กฎหมายภาษีอากร และ CEO ของ iTax ค่ะ ชี้ว่าความท้าทายของระบบ Negative Income Tax เนี่ยมีหลักๆ 2 ประเด็นด้วยกัน 1 คือเรื่องของต้นทุนการคัดกรองที่ค่อนข้างสูง และเป็นการสร้างภาระในการยื่นภาษีเพิ่มให้กับผู้ที่มีรายได้น้อย เนื่องจากว่าบุคคลที่มีรายได้น้อยที่จะรับเงินช่วยเหลือนั้น จะต้องเข้ามาสู่ระบบภาษีด้วย ประเด็นที่2ค่ะคือเรื่องของการใช้งบประมาณเพิ่มเติม เพราะว่าการให้เงินช่วยเหลือที่จำเป็นเนี่ยก็จะต้องจัดสรรงบประมาณมาเพิ่มเติม ดังนั้นรัฐบาลจึงจะต้องมีการวางแผนเรื่องของแหล่งเงินช่วยเหลือที่เหมาะสมและเป็นไปได้จริงค่ะดร.พิพัฒน์นะคะยังระบุอีกด้วยว่า Negative Income Tax เนี่ยจะทำงานได้ดีเมื่อรายได้และธุรกรรมส่วนใหญ่ไหลผ่านระบบ อย่างเช่น ผ่านบัญชีธนาคารหรือระบบภาษี ดังนั้นการลดธุรกรรมเงินสดก็น่าจะช่วยแก้ปัญหาแล้วก็อุดช่องโหว่ตรงนี้ได้นะคะ ก็ต้องมารอติดตามกันนะคะว่า Negative Income Tax จะเป็นการปฏิรูประบบภาษีและโครงสร้างสังคมครั้งใหญ่ ที่อาจจะเป็นเครื่องมือในการสร้างความเป็นธรรมและลดความเหลื่อมล้ำในสังคมได้จริงหรือไม่ค่ะ